สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Fantasy Town นะครับผมก็เป็น เกม ปลูกผักพืชสวนครัวอะไรสักอย่างที่ผมเห็นในโฆษณาแล้วก็ลองมาเล่นดูนะฮะ นะครับ ก็อยู่ในหน้าอะไรสักอย่างที่เป็นมีข้อความ ก็มีกระต่ายตัวหนึ่งที่ผมสีทองที่ชื่อทอมมี่นะครับเขาบอกว่าก่อนอื่นเราต้องปรับปรุงบ้านเสียก่อนนะคือผมเข้ามาก่อนแล้วไง มันมีก่อนหน้านั้นอยู่ แต่ คือเข้ามาก่อนแล้ว มันบอกว่าให้ซ่อมอาคาร โอเคได้ เราก็มาซ่อมกันครับ แตะที่บ้านนะ แตะไป อุ๊ย เสียงดังจังเลย ขอลดเสียงก่อนนะ หนวกหูมาก ใส่หูฟังด้วยไงตอนนี้ อะไรอะ ซ่อมแซมคลังเก็บของนะได้ ซ่อมแซมไป เราจะแบบชิวๆนะฮะ เราไปชิวๆ เนิบๆ เซิร์ฟๆ นอนฟังสบายๆ นะฮะ เราไม่ใช่คนตลกโปกฮานะครับผม แล้วทอมมี่ก็บอกว่าเรามาช่วยปลูกข้าวสาลีกันก่อนไหม <laughs> ได้เพื่อนปลูกก็ปลูกอ่ะ อุ้ยง่ายอ่ะ ไม่ได้ยากนะเกมเนี้ย เกมปลูกผักอะเนาะ คราวนี้เราไปดูที่ฟาร์มวัวกันดีไหม ไม่ดี ไม่อยากไปดู ไปที่อื่นแหละ <laughs> หยอก เฮ้ยมีวัวด้วย ทำอะไรให้ พูดผิดทำอะไรได้บ้าง ให้อาหารวัว อ๋อ ต้องมีข้าวให้อาหารวัว ปกติวัวกินข้าวอ่ะ วัวต้องกินข้าวดิวะ วัวไม่กินข้าวจะกินอะไรล่ะ ปกติกินเฟืองอัด แต่ข้าวมันก็กินนะ ถ้าพูดถึง อุ้ยนายท่านสุดยอดไปเลย เราสามารถผลิตนมแสนอร่อยได้แล้ว โอ้โห เก่ง โอ้โห กูเก่งนะเนี่ย พูดเป็นเล่น เก่งเฉยเลยอะ ให้อาหารบัวเนาะ เฮ้ย ข้าวพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว เรามาเกี่ยว เหมือนไอ้นั่นเลยอะ เกมอะไรนะ เฮเด เฮเด อะไรสักอย่าง แล้วก็ทอมมี่ก็บอกว่านายท่านพวกเรามาลองทำขนมปัง ไหม ทำขนมปัง เราก็ต้องสร้างโรงทำขนมปัง นะฮะ กดตามไปเลย เนี่ยไงร้านขนมปัง เรามาไว้ ข้างยุ้งข้าวได้ไหม โหบังคับเลยอ่ะ สร้างวิเดียวเสร็จ เฮ้ยผมขี้เกียจอ่านว่ะ ไปเลย <laughs> อะไรเนี่ย เลือกผู้จัดการ โอ้ยมีผู้จัดการด้วย ไม่ธรรมดานี่เนี่ยเกมเนี้ย เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆ อ่ะ ทำไปหนุ่ม เอาไป ฟรี อู้ใช้เวลา เป็นเกมที่ใช้เวลาเนี่ย เฮ้ยเฮือ3แล้วอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยตูดขอจิ้มทีนึง <laughs> เฮ้ยเจ้าเมือง อ๋อตัวเราเองเจ้าเมืองคือตัวเราเองเราพูดป่าวะ นี่ฉันทำอะไรที่นี่กันนะ ฉันไม่ได้ต้องการที่จะเป็นเจ้าเมืองฉันต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนะตรงนั้นมันคืออะไรกันน่ะมีตูดอยู่ด้วยขอสัมผัสได้ไหมขอทัชหน่อย โอ้ยถือดาบโอ้ยเอาดาบไปทัช โอ้ยพ่นไฟเลยอ่ะอ๋อมังกรอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ อะไรกันเนี่ยมังกรนี่นะโอ้ข้ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยใครมาแตะต้องมังกรของฉันวะ แล้วโมนอนโมโหแล้วอะ เฮ้ยฉันแค่กำลังวิ่งหนีมา ไม่สิไม่สิฉันคือเจ้าเมืองคนใหม่ โอ้มังกรตัวนี้มันฝึกยากมากนะ ถ้ามันโกรธขึ้นมามันจะย่างเมืองเหมือนหมูกระทะเลยนะอุ้ย ย่างเมืองเหมือนหมูกระทะโอ้ยเขาพูดไปก็หิวหมูกระทะนะเนี่ย ไปเราไปแบบเร็วๆดีกว่าไม่ใช่ พอละเดี๋ยวเสียเวลา ลองไปเรื่อยๆ อุ้ยพาบินได้ด้วย อ๋อเป็น <laughs> อ๋อ เอามังกรมาส่งของเนี่ยนะ ไอ้มึงใครเนี่ย มึงถึงขั้นส่งมังกรส่งของให้มังกรส่งของมังกรนะเว้ย เกินปุยมุย แล้วอ่ะแล้วให้ทำอะไรเถอะเนี่ย ส่งออเดอร์อะไร อะไรวะอะไรวะอะไรวะ ไอ้เหี้ย สร้างปราสาทอะไรสักอย่างขี้เกียจอ่านแล้ววะ เราข้ามไปแล้วเราไปเร็วๆกันนะดีกว่า ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะจะไม่ ที่หายไปเพราะไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรเว้ย เชื่อปะก็ไปติดเกม PUBG ยาวๆเลย แล้วก็ข้ามไป อันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ เราก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะเป็นแบบ ช่องผมก็จะเป็นแบบพูดไปเรื่อยๆพูดเรื่อยๆเป็นคนพูดเรื่อยๆเดี๋ยวเรื่องตัดต่อค่อยว่ากันนะ ผมก็อยากหาเกมเล่นอยู่นะแต่ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรอะ เพื่อนๆที่อยู่ <laughs> เอาซะน่ารักเลย เพื่อนๆที่ดูอยู่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไป survey ให้ว่าเกมนี้ดีเปล่าเฮ้ยเราจะทำรายการอะไรสักอย่างใช่ปะแบบเฮ้ยเกมอะไรวะอะไรเงี้ย เราจะเล่น part เดียวเลยแล้วแบบสรุปเลยว่าเกมนี้มันสนุกหรือเปล่าในมุมมองของผมนะว่าจะสนุกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ผมมีนักรบด้วย แล้วเพื่อนเพื่อนก็ไปตำกันเลยถ้าเกิดสนุกก็เชิญไปตำแบบ ตำไม่ตำอะไรเงี้ย เปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวคิดเนอะนอนคิดก่อน ใช่เราต้องมีจุดขายเป็นของเราเว้ย เกมไรฟะเฮ้ยเหรอวะ คิดชื่อรายการอันนี้เป็น EP แรกนะถือว่าเป็น EP แรกนะเป็นเกมกับอยู่กับเกมแฟนตาซีอะไรอะแฟนตาซีด้วยนะ พูดไม่ชัด เดี๋ยวลองไปดูด้วย <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆของขวัญแทนคำขอบคุณโปรดเลือก skin ของท่าน ผมชอบ ออกเขียวๆอะ <coughs> เนี่ยตั้งตรงนี้เลย <coughs> ฟรีโอ้โหเกมเสียเงินนะเนี่ย เกมก็ออกนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาเล่นอ่ะ เนี่ยแต่ชอบตรงนี้เอามังกรมาส่งของเนี่ย โอ้โห ของจริงวะ มันคือเถื่อนเกิน แล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย ก็ได้เป็นเกมฟาร์มธรรมดา วัวนอน ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหม ฟาร์มแล้วก็ส่งออเดอร์ฟาร์มแล้วก็ส่งออเดอร์วนอยู่อย่างเงี้ยปะ แล้วก็ซื้อของอัปเกรด ฟาร์มให้ใหญ่ อ้าวดาบ อะไรเนี่ย อ๋อนี่ใช่ดาบของเจ้าหรือไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่อันนั้นขวานไอ้บ้า <laughs> อ๋อมีสำรวจด้วย เฮ้ยมี เฮ้ยทำไมเอาตัวดาวเดียวลงไปอะ อะไรอะ โอ้ใช้เวลาตั้ง50กว่าวิ นานนะนานนะเนี่ยผมไม่ส่วนตัวไม่ชอบเกมแนวนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็สามารถไปเล่นได้นะครับก็ถือว่า ก็ได้อยู่อ่ะก็เหมือนเกม ฟาร์มทั่วไปอ่ะที่หา อะไรเขาเรียกว่าปลูกผัก สวนครัวแล้วเราผักที่เราปลูกอ่ะข้าวที่เราปลูกมันเลี้ยงสัตว์แล้วก็สัตว์ก็จะได้ผลผลิตออกมาแล้วก็เราเอาไปแปรรูปมันก็เป็น ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง นะแล้วก็ส่งขาย ก็วนเวียนเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆขยายเมืองตัวเองใหญ่ๆไปเรื่อยประมาณนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าก็ โอเคอะไม่ได้แย่มาก ก็อัปเกรดเมืองอะไรเนี้ยมีสำรวจด้วยนะ คล้ายๆเกม Hay Day นะแต่ Hay Day มันมีสำรวจปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ผมไม่ใช่แฟนเกมพวกเนี้ย แต่จะลองเปิดใจเล่นดูนะฮะ <coughs> โหมีม้าด้วยอะไรวะเนี่ย <coughs> แต่ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วผมก็เล่นเกมมันนั่นไปอยู่นะเกมทำฟาร์มที่แบบ คล้ายๆเกมอะไรวะ แต่เกมนั้นมันสนุกใช่สนุก <coughs> มี quest ให้ทำ อะไรเนี่ย ของขวัญแทนคำขอบคุณโปรดเลือก เอาโคมไฟดีกว่า <coughs> นี่ตั้งมุมเลย ก็อีกข้าวเผาเก็บเกี่ยวแล้วนี่หว่า ลืมดูอะ เก็บได้อุ้ย2 นาทีนะ นานอยู่นะเราจะว่าไปอ่ะ <coughs> สามารถอัปเกรดได้แล้วอัพไป ไม่รู้อะอัพไปก่อนอะ อันนี้เป็นเหมือนที่เก็บของไหม อันนี้ก็เป็น อะไรสักอย่างที่หมุนๆอยู่ อ๋อเน็ตหอผมรีเว้ย เอาละ <laughs> ในเมื่อเน็ตหอรีก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับก็สรุปแล้วนะครับก็เป็นเกมฟาร์ม ธรรมดาทั่วไปไม่ธรรมดา ตรงที่มีสำรวจแล้วก็ ไม่ธรรมดาตรงที่มันเอามังกรส่งของนะฮะ เห็นไหม นี่แหละคือจุดขายเว้ย แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้นะ สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถโหลดตามได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ก็โอเคสำหรับผมนะในมุมมองของผมนะครับในมุมมองของเพื่อนอาจจะแบบ อาจจะสนุกก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบเกมแนวยิงๆอะไรเงี้ยเกม FPS อะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นเกม PUBG เกมอะไรประมาณเนี้ย แต่เราจะไม่พูดถึงเกมนั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่เกมแฟนตาซีนะก็ต้องโฟกัสที่เกมแฟนตาซีนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เป็นเกมแนวฟาร์มนะฮะ ฟาร์ม ขยายเมืองทำให้เมืองใหญ่สำรวจ ก็หมุนเวียนอย่างนี้ ได้ผลผลิตจากพืชแล้วก็ไป ให้สัตว์แดก สัตว์แดกแล้วขี้ออกมาไม่ใช่ขี้ <coughs> แล้วก็ได้ผลผลิตจากสัตว์ออกมาแล้วเอานำไปแปรรูปแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ ออกมาแล้วก็เอาไปขาย โดยให้ไอ้มังกรเนี่ยไปส่ง ของให้นะ <coughs> มันน่าตื่นเต้นตรงเนี้ยถ้าใช้มังกรส่งของเป็นไข่วะทำไมมันเก่งจังวะ แล้วก็มีสำรวจที่ผมเล่นมาอยู่ตอนนี้มีสำรวจมีอัปเกรดบ้านอัปเกรดอะไร ก็ตามภาษาเกมฟาร์มนั่นแหละ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ EP หน้าจะเป็นเกมอะไรก็กดติดตามไว้ ถ้าใครชอบสไตล์แบบผมคืออะไรวะ สไตล์แค่เกมแบบผมนะพูดไปเรื่อย นะไม่มีการตัดส้นตีนเลยทั้งสิ้นเลยจะเอาลงแม่งทั้งรุ่นในคลิปแบบนี้เอาง่ายๆคือกูขี้เกียจฟังดูปากกูขี้เกียจรอบหน้าอาจจะมีเปิดกล้องหน่อยนะแต่ตอนนี้กำลังศึกษาดูว่าจะเปิดกล้องยังไงวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> แต่ตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะ โอเคพูดมาเยอะแล้วเจอกันครับ มั่ว จุ๊บมั่ว <laughs> ไปกด stop ไงวะ